สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ทักทายกันด้วยหน้าเพจของ tot eservice นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการชำระค่า อินเทอร์เน็ตของ tot ผ่านเว็บไซต์นะคะ เป็นการชำระแบบออนไลน์สำหรับใครที่ไม่มีเวลาไปจ่ายผ่านเคาน์เตอร์นะคะ ที่นี่การชำระผ่านออนไลน์นี้ไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆเลย นะ ดิฉันใช้ที่นี่เป็นประจำแล้วก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าคุณไม่จำเป็นต้องไป เอาใบเสร็จเพื่อที่จะไปยื่นชำระ เพราะว่า tot ส่ง สามารถตั้งค่าส่งบิลไปที่อีเมลของคุณได้นะคะทำให้เราทราบรายจ่ายที่เราต้องจ่ายได้ในแต่ละเดือนนะคะ วิธีการในการใช้ tot eservice เพื่อที่จะชำระค่าอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์นะคะ มันก็จะมีขั้นตอนที่ tot เองแนะนำให้ นะคะ โดยมีขั้นตอนสมัคร ใช้บริการลงทะเบียน แล้วก็ ยืนยันข้อมูลในการลงทะเบียนเข้าระบบ ไปตั้งค่าหมายเลขบริการนะคะ ค่ะสำหรับการ ชำระผ่าน tot eservice ก็มี สาม ช่องทางนะคะ ก็คือหักบัญชีธนาคาร หักผ่านบัตรเครดิต หรือหักผ่านบัตรเดบิตนะคะ แต่ว่าการหักผ่านบัตรเครดิต หรือหักผ่านบัตรเดบิตเนี่ยต้องการมี ต้องสมัครใช้ Verify by Visa ก่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนที่ ก็ไม่ถือว่ายุ่งยากนะคะ แต่คุณต้องสมัคร โดยสามารถสมัครกดผ่าน มือถือของคุณได้นะคะ โอเค ค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนในการใช้งานนะคะ บางคนบอกโอ้ยุ่งจังเลย ไม่ยุ่งค่ะ ไม่ยุ่ง รับรองใช้งานง่ายนะคะ ก็ สำหรับดิฉันเองนะคะ ได้สมัครบริการแล้ว สมัครสมาชิกแล้ววันนี้จะแนะนำในขั้นตอนของการเข้าไปเพิ่มหมายเลข ใช้บริการแล้วก็การชำระ ผ่านช่องทางเว็บไซต์นี้แห่งนี้นะคะ เอาละค่ะ มาที่ หน้านี้นะคะ tot eservice นะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้า สู่ระบบ ใครยังไม่เป็นสมาชิกก็เข้าไปสมัครก่อนนะคะ ถามว่าทำไมต้องมาแนะนำ จริงๆก็ไม่ได้ประทับใจบริการอะไรมากมายนักหรอก เพียงแต่ว่าที่บ้านนะคะ ก็มี บริการ tot อย่างเดียวนี่แหละที่เข้าถึงอยู่บ้านห่างไกลความเจริญนะคะ บริการอินเทอร์เน็ตอื่นๆก็ ไม่มีสัญญาณมาถึงนะคะ มาขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ เอาละทีนี้เรามาเพิ่ม หมายเลขของ เพิ่มหรือลบเลขหมายทะเบียน นะคะ โทรศัพท์พื้นฐานหรืออินเทอร์เน็ต เราก็จะเพิ่มหมายเลขของเรานะคะ เป็นหมายเลขเน็ตของเรานี่แหละ คลิกที่เพิ่มหมายเลขบริการนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเพิ่มข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เอ่อ ก็จะมีรหัสสมาชิก รหัสลูกค้านะคะ ก็รหัสลูกค้าดูตัวอย่างเขาก็ตรงนี้นะคะ รหัสลูกค้า account number เราก็ไปที่บิล ของ tot นะคะ ตรงนี้ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ ก๊อปมาได้ไหมเอ่ย ก๊อปปี้เลยดีกว่า เอามาวางได้ไหม โอเค หมายเลขบริการนะคะ ตัวอย่างเขา รหัสลูกค้า หมายเลขบริการตรงนี้ค่ะ ก็ใส่แคปชั่น ลงทะเบียนหมายเลขนะคะ โอเค เพิ่มหมายเลขแล้ว ต่อไปก็มาชำระค่าบริการนะคะ มาที่ชำระค่าบริการ ถ้าจำไม่ผิดก็ติดหนี้เขาไว้สองเดือนละ <laughs> เดือนที่สามแล้ว เนี่ยค่ะ ติดหนี้ไว้สองเดือนแล้ว ขอจ่ายเดือนเดียวก่อนดีกว่า อืม เดือนนี้ก่อน ฉันจ่ายเดือนเดียวก่อน อีกเดือนหนึ่งเก็บไว้ สรุปยอดแล้วก็มาที่นี่นะคะ เลือกหมายเลขที่ต้องต้องการชำระค่าบริการนะคะ สรุปยอดเงิน ค่ะ นี่ ยืนยัน หกร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาท ก็ตรวจสอบถูกต้องนะคะ ก็เลือกช่องทางการชำระค่าบริการค่ะ ขอหักผ่านบัตรเครดิตละกัน จริงๆก็ไม่ได้ร่ำรวยทำบัตรเครดิตอะไรหรอก มีบัตร BeFirst กับเขาอยู่อันหนึ่ง เป็นบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงเทพอะค่ะ ไปเปิดบัญชีก็ได้บัตร BeFirst มานั่นแหละ บัตรเครดิต นะคะ อันนี้ก็กรอกหมายเลข บัตร แสดงอายุบัตรธนาคาร ชื่อธนาคาร แล้วก็หมายเลขด้านหลังนะคะ ตอนที่กรอกก็ กรอกลงไป กรอกเสร็จก็ submit นะคะ ค่ะ ทีนี้ก็มาที่ enter ตอนนี้นะคะ ก็ขอ โอ ที พี request โอ ที พี นะคะ เราสักครู่เปิดหมายเลขโทรศัพท์นะคะ มันก็จะส่ง รหัส โอ ที พี มาให้ ก็กรอกหมายเลข โอ ที พี ใส่ลงไป มันจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส หมายเลข โอ ที พี มาให้ที่มือถือนะคะ ก็ เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการชำระเงิน
เรียบร้อย
นะคะ สำหรับก่อนการใช้งานบัตรเครดิตหรือบัตร บัตรเดบิตนะคะของธนาคารในการชำระผ่าน tot ออนไลน์นี่คุณต้อง Verify by Visa ก่อนนะคะคลิกเข้าไปหาธนาคารที่คุณใช้นะคะแล้วเขาก็จะมีวิธีการระบุไว้ให้นะคะ ก็ อย่างเช่นที่ธนาคารกรุงเทพ ก็จะมีเว็บไซต์ที่ช่วยในการ Verify by Visa ให้คุณนะคะนี่ก็เป็นขั้นตอนในการชำระ ค่าบริการ tot แบบออนไลน์นะคะการชำระแบบนี้ไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นก็ลองเอาไปศึกษาดูนะคะ เผื่อว่ามันจะช่วยคุณในการทำชีวิตให้ง่ายขึ้นสำหรับดิฉันเองวิธีแบบนี้ง่ายมากเพราะว่าไม่ต้องขับรถไปจ่ายค่าบริการใดๆอยู่บ้านห่างไกลความเจริญก็ต้องศึกษาค้นคว้าไว้สักนิดหนึ่ง วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ